สวัสดีครับ คลิปนี้มาเฉลยข้อสอบข้อที่ 6 นะก่อนเฉลยข้อสอบก็ขอบคุณนะ คนที่รวบรวมข้อสอบนะ Math for TU แล้วก็น้องๆที่สอบรุ่น TU86 คำถามข้อที่ 6 นะกำหนดให้ x บวก y บวก1ส่วน x บวก1ส่วน y เท่ากับ9นะ x กำลัง2บวก y กำลัง2บวก1ส่วน x กำลัง2บวก1ส่วน y กำลัง2เท่ากับ49แล้ว ค่าของ x กำลัง3บวก y กำลัง3บวก1ส่วน x กำลัง3บวก1ส่วน y กำลัง3นะแล้วก็บวกด้วยพจน์นี้นะ พจน์นี้ก็แถมให้นะโจทย์ก็แถมให้มีค่าเป็น9นะ เจ้าของข้อสอบเขาอยากได้ตัวเลือกเนี้ยนะก็เลยมาแถมเลข9ตรงนี้ให้ นะเฉลย2วิธีนะในคลิปนี้นะวิธีแบบฉุยฉาย นะถ้าใครจะไปเขียนตำราเขียนวิธีทำก็ใช้วิธีของฉุยฉายสอบคัดเลือกเนี่ยเซียวฮื้อยี้จะมีคำแนะนำยังไงเดี๋ยวไปดูในคลิปกัน นะ ลักฉุยฉายเลือกฉุยฉายก็สมมุติตัวแปรนี่ก็มาตรฐานตำราเลยนะอะไรยาวๆก็เปลี่ยนตัวแปรกัน a เท่ากับ x บวก1ส่วน x b เท่ากับ y บวก1ส่วน y นะเงื่อนไขที่1ของโจทย์ a บวก b ก็เป็น9อันนี้คือเงื่อนไขที่2บวก2บวก2ด้านนี้ก็กลายเป็น49บวก4 53อันนี้ก็นะ กลายเป็นนะ กำลังสองสมบูรณ์อันนี้ก็ กำลังสองสมบูรณ์ตัวนี้ ความหมายก็คือ a กำลังสองบวก b กำลังสองเท่ากับ53นะแทนค่า b เท่ากับ9ลบ a นะแล้วก็กระจายแยกตัวประกอบนะ แยก factor แล้วนะ a เป็น2หรือ7เนี่ย โดยไม่สูญเสียสาระสำคัญของกรณีทั่วไปนี่ภาษาตำราเราจะให้ a เป็น2หรือ a เป็น7ก็ได้นะ a เป็น7 b เป็น2นะคำตอบเท่ากัน ต่อไปนะ x บวก1ส่วน x ทั้งหมดยกกำลัง3อันนี้ก็เป็นสูตรท่องจำของนักเรียนม.ต้นนะ กระจายกำลัง3นะถ้าพูดแบบเกินหลักสูตรก็การกระจายทวินามนะเรียนกันในชั้นม.6 นะ พูดแบบม.ต้นก็แล้วกันนะนี่กระจายสูตรธรรมดานะ รวมเทอมนะ ตัวนี้คือสิ่งที่อยากได้ในคำถามของโจทย์ตัวนี้คือตัว a นะ เพราะฉะนั้น x กำลัง3บวก1ส่วน x กำลัง3ก็ a กำลัง3ลบ 3a เป็น322ในทำนองเดียวกันนะ y กำลัง3บวก1ส่วน y กำลัง3ก็มีค่าเป็น2นะ สิ่งที่โจทย์ถามนะ4ตัวนี้แหละคือสิ่งที่โจทย์ถามอันนี้โจทย์แถมให้เพราะอยากได้ตัวเลือกเป็นเลขสวยงาม นะ แทนค่าแล้วก็ออกมาเป็น333นะ รักเซียวฮื้อยี้นะเลือกเซียวฮื้อยี้เซียวฮื้อยี้เป็นเด็กเก่งฉลาดมีไหวพริบแต่ขี้เกียจหลายครั้งมีความโชคดี นะสุดยอดความขี้เกียจของเซียวฮื้อยี้ก็คือ ขี้เกียจเปลี่ยนตัวแปร นะแต่เซียวฮื้อยี้ขยันเขียนนะ คือขี้เกียจเปลี่ยนตัวแปรแต่ต้องมาขยันเขียนนะ ตัวนี้ก็9กำลัง2โจทย์กำหนดให้นะ อันนี้ก็กระจายนะรวมกลุ่มใหม่เห็นไหม นะเมื่อกี้ฉุยฉายใช้วิธีบวกเข้าลบออกนะแต่พอมาเป็นเซียวฮื้อยี้กระจายเห็นไหมมีเลข2โผล่มาแล้ว ตัวนี้กระจายเลข2โผล่มาแล้วนะ แล้วก็ย้ายข้างมาลบที่นี่ ตัวนี้โจทย์กำหนดให้มาเป็น49แทนค่าละนะ เพราะฉะนั้นนะ x บวก1ส่วน x คูณ y บวก1ส่วน y มีค่าเป็น คำนวณแล้วก็มีค่าเป็น14นะ ขี้เกียจเปลี่ยนตัวแปรแต่เสือยีขยันคัดลายมือนะ ต่อไปนะ x บวก1ส่วน x บวก y บวก1ส่วน y ทั้งหมดกำลัง3อันนี้ก็ถือว่าเป็นนะ หลักสูตรนักเรียนม.ต้นนะ กระจายค่า นะ ยกกำลัง3ธรรมดานะพูดแบบเกินหลักสูตรก็การกระจายแบบทวินามนะ หน้ากำลัง3 3หน้ากำลัง2ตัวหลังบวก3หน้ากำลัง1หลังกำลัง2บวกหลังทั้งหมดกำลัง3อันนี้สูตร กระจายกำลัง3 ตัวนี้โจทย์ให้มา9กำลัง3นะ ตัวนี้นะกระจายอีกครั้งหนึ่งนะแต่เซียวฮือยีเริ่มขี้เกียจแล้วนะกระจายไปแล้วก็แยก factor ในใจเลยนะ ตัวนี้14แทนค่าแล้วตัวนี้โจทย์ให้มาเป็น9ตัวนี้ก็เหมือนกันนะเซียวฮือยีขี้เกียจกระจาย4เทอมแล้ว กระจายในใจแล้วแยก factor ซะเลย นะตัวนี้ก็นะจัดรูปใหม่รวมกลุ่มให้ตรงกับที่โจทย์ต้องการ x กำลัง3 1ส่วน x กำลัง3 y กำลัง3บวก1ส่วน y กำลัง3รวมกลุ่มนะ เซียวฮือยีเป็นคนขี้เกียจนะ ไม่อยากคูณหรอก นะเสียเวลา นะทำอย่างอื่นไปก่อนนะ ตัวนี้โจทย์ให้มาเป็นเลข9นะ ก็เน้นอีกครั้งหนึ่งนะ ใครไม่กล้าใช้ก็คูณออกมานะใครกล้าใช้ก็สุดยอดขี้เกียจของพระเอกขนาดคูณตัวเลขง่ายๆมันยังไม่ยอมคูณเลยนะติดไว้อย่างเงี้ยนะ การติดตัวเลขไว้นะถึงแม้ไม่รู้จักมอดูโลนะแต่ปลายทางก็อาจจะเป็นวิธีที่ดีนะในเรื่องของการตัดตัวเลขจะได้เห็นได้ง่าย ถ้าเรารีบร้อนคูณกันนะเดี๋ยวปลายทางข้างหน้ามันมีเลข7เลข2อะไรโผล่มา มันก็ต้องคูณใหม่ตัดกันใหม่ ทิ้งไว้อย่างนี้ แล้วเดี๋ยวไปตัดกันปลายทางเป็นสิ่งที่ดี นะ เน้นเลยนะติดตัวเลขไว้ก่อนนะเผื่อปลายทางมีการลดทอนอย่างง่ายนะไม่ใช่ว่าเจอปุ๊บคูณปั๊บเจอปุ๊บคูณปั๊บเดี๋ยวก็มันก็ต้องไปหารกันข้างหน้าอีกนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็บอกว่านะถึงแม้ขี้เกียจแต่ก็ยังมีส่วนที่ดีอยู่นะ อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ถามนะนี่เราคำนวณมาได้นี่โจทย์แถมให้ไปเลข9นะเซียวฮือยีเป็นเด็กมีไหวพริบ รู้จักมอดูโล นะ ดูตัวเลือกนะตัวเลือกสวยงาม นะพอมอดูโล5มันก็เหลือแค่1 2 3 4เพราะจำนวนเต็มอยู่ตรงหน้านะเซียวฮือยีบอกมอดูโลดีกว่า9กำลัง3ก็คือลบ1กำลัง3นะ3ดึงลงมา14คือลบ1 9คือลบ1 3เฉยๆ9คือลบ1 9คือลบ1นี่คือความคิดแบบมอดูโล5ของเซียวฮือยี คำนวณแล้วนะลบ2ลบ2กับ3อันเดียวกันนะในแง่ของระบบมอดูโล5นะ เซียวฮือยีหลายครั้งมีความโชคดีครั้งนี้ก็เหมือนกันผู้กำกับส่ง1 1 1 2 2 2 3 3 3 4 4 4มาช่วยให้เซียวฮือยีได้คะแนนเต็มเห็นไหม3 3 3 นะเซียวฮื้อยี้กลัวน้องๆไม่กล้าใช้นะ9 congruent กับลบ1 modulo 5นะเลข4ก็ได้นะ ไม่กล้าใช้ลบ1ก็9นะลงรอยกับ4 modulo 5 14ก็4 9นะ ลงรอยกับ4 modulo 5เห็นไหม9เปลี่ยนเป็น4 9เปลี่ยนเป็น4นะ 4กำลัง3เนี่ย4 4 16 6 4 24ลงท้ายด้วย4เห็นไหม16เนี่ย ตัวนี้นะ4 4 16เนี่ยเหลือเศษ1เศษ1คูณ3ลงรอยกับ3 12นะลงรอยกับ5คำนวณแล้วก็ออกมาเป็น3 modulo 5นะบางคนที่ไม่กล้าใช้9ลงรอยกับลบ1 modulo 5ก็ใช้4นะ ก็มีวิธีทำให้ดู2วิธี เน้นอีกครั้งหนึ่งนะวิธี เขียนหนังสือตำราคณิตศาสตร์ นะ ต้องใช้วิธีแบบฉุยฉายนะ ถ้าใช้วิธีแบบเซียวฮื้อยี้ก็ใช้ได้นะ พอถึงบรรทัดนี้ก็คูณเลขธรรมดาเดี๋ยวก็ได้คำตอบเหมือนกันนะ แต่พอ modulo 5ก็ในแง่ของการสอบนะ ก็นึกง่ายๆกัน9กำลัง3แล้วเหลือ4ละนะเราจะใช้ modulo 5หรือจะคูณตรงๆก็ได้ตัดสินใจกันเอาเองนะ อ่ะพบกันใหม่ข้อต่อไป สวัสดีครับ